ช่วงของเรียนออนไลน์วันนี้นะครับ เราก็จะมาลองเขียนโปรแกรมสั่งงาน ESP32 ด้วยภาษาบล็อกกันนะครับ เริ่มต้นจากอย่างแรกกันเลยนะฮะการเขียนโปรแกรมสั่งงาน ESP32 ด้วยภาษาบล็อกเนี่ยมันก็สามารถที่จะ ใช้ได้หลายโปรแกรมนะครับ แต่โปรแกรมที่จะมาแนะนำในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวโปรแกรม KBIDE ซึ่งเป็นโปรแกรมที่คนไทยได้พัฒนาขึ้นนะครับ แล้วก็ตั้งใจที่จะให้โปรแกรมตัวนี้ครับเป็นโปรแกรม ที่ไปแข่งกับโปรแกรมในระดับโลกได้นะครับ เพราะฉะนั้นเจ้าตัวโปรแกรม KBIDE เนี่ย เนื่องจาก 1 มันเป็นโปรแกรมที่คนไทยสร้างขึ้นด้วยใช่ไหมอย่างที่2เนี่ยมันทำให้วิธีการเขียนโปรแกรมสั่งงาน ESP32 เนี่ยมันเปลี่ยนไปเลย มันเหมือนกับ การเขียนแอปในมือถืออะฮะที่เมื่อก่อนเราจะเขียนแอปในมือถือได้ เราต้องใช้ตัวโปรแกรม Android Studio เท่านั้น หรือว่าใช้ ถ้าเป็นฝั่ง iOS ใช่ไหมฮะก็อาจจะต้องใช้พวกภาษา Swift อะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะแต่ว่า พอมีตัวแอป Inverter ขึ้นมาก็ทำให้ เด็กเนี่ยสามารถที่จะเขียนโปรแกรม สามารถที่จะสร้างแอปขึ้นมาได้ หรือว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการด้านคอมพิวเตอร์เนี่ยก็สามารถสร้างแอปได้ง่าย ตัว KBIDE ตัวนี้ก็เหมือนกันก็คือออกแบบมาเพื่อให้ ผู้เริ่มต้นเนี่ยสามารถเริ่มต้นทดลองใช้งาน ESP32 ได้ง่าย แล้วก็สามารถที่จะเข้าถึงระบบพวกสมองกลฝังตัวพวกนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ ทีนี้โปรแกรมKBIDE นะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ไหนนะฮะ เราก็เข้าไปที่ตัว kbide.org นะครับ ซึ่งโปรแกรม KBIDE ตัวนี้นะครับ มันเป็นโปรแกรมฟรี สามารถที่จะดาวน์โหลดแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ ในหน้าเว็บของเขาเนี่ยเขาก็จะมีแนะนำเบื้องต้นนะฮะ ก็คือโปรแกรม KBIDE เนี่ยสามารถที่จะเขียน โปรแกรมได้ทั้งเป็นแบบบล็อกแล้วก็เป็นแบบโค้ดเป็นแบบ text coding นะครับ text coding ก็พวกภาษา C นะฮะ ตอนนี้ได้ภาษา C ภาษาเดียวนะฮะ แล้วก็ ง่ายต่อการเรียนรู้นะครับ ฟรีดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับ ข้อดีของโปรแกรมตัวนี้ก็คือเขามีส่วนของ plugin ด้วยฮะ พอมีส่วนของ plugin ปุ๊บเนี่ย เราสามารถที่จะไปดาวน์โหลด library ต่างๆที่มีคนพัฒนาไว้นะฮะ มาใช้ในรูปแบบของภาษาบล็อกได้นะครับ ซึ่งมันก็ ง่ายกว่าการเขียนแบบภาษา C ใน Arduino IDE นะครับ เพราะว่าใน Arduino IDE เนี่ยภาษา C เนี่ยเราจำเป็นต้องรู้ syntax ใช่ไหมฮะจำเป็นต้องรู้พวกไวยากรณ์ต่างๆของ โค้ดโปรแกรมภาษา C แต่ถ้าเกิดว่าเป็นภาษาบล็อกเนี่ยเราสามารถเอาบล็อกมาลากต่อกัน ได้ง่ายเลยนะฮะในเบื้องต้นเนี่ยเราอาจจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับบล็อกกัน นิดหน่อย แต่ว่า พอทำไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะรู้ว่าการเขียนด้วยภาษาบล็อกเนี่ยมันง่ายกว่าการเขียนโค้ดด้วยภาษา C ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ในขณะเดียวกันการเขียนโค้ดด้วยภาษาบล็อกเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะทำงานที่ซับซ้อนได้ยากนะฮะ เพราะว่าถ้ามีบล็อกเยอะๆเนี่ยมันก็จะ ยากต่อการที่จะจัดการครับ ทีนี้พอเข้ามาถึงเข้ามาที่เว็บ kbide.org นะครับ เราก็กดตรง ready to download นี้เลยนะฮะ เสร็จแล้วเขาก็จะพาไปที่หน้า GitHub นะฮะ ในหน้า GitHub เนี่ยเขาก็จะมี รายชื่อเวอร์ชันของโปรแกรมอยู่นะฮะ ตอนนี้ปัจจุบันเป็นเวอร์ชัน1.2.0 ถ้าเราเลื่อนลงมาเนี่ยเขาก็จะมี 1.2.0 beta นะครับ เราก็จะมี เวอร์ชัน1.1.1 นะครับ ที่เราจะใช้เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดก็คือ KBIDE เวอร์ชัน1.20 นะครับ ทีนี้การดาวน์โหลดเนี่ยมันก็จะมีให้ดาวน์โหลดอยู่หลาย OS นะครับ แล้วก็มีอยู่ 2 รูปแบบก็คือจะมีรูปแบบของ ตัว Portable นะครับ แล้วก็จะมีส่วนของ Setup นะครับ ส่วนของ Setup เนี่ยก็คือจะเป็นโปรแกรมที่ดาวน์โหลดมา แล้วก็จะต้องติดตั้งลงบนคอมพิวเตอร์นะครับ ส่วนถ้าเป็น Portable ตัวนี้นะครับ มันก็จะ รันได้เลยนะฮะ ไม่ต้องติดตั้ง ทีนี้ที่ผมจะโหลดเนี่ย อันนี้จะขอดาวน์โหลดเป็นตัว Windows 64 บิตนะครับ แล้วก็เป็นแบบ Setup นะครับ ก็คือติดตั้งลงบนเครื่องนะฮะ เนื่องจากว่า ผมต้องการใช้งานโปรแกรมนี้ตลอดนะฮะ แล้วก็ ตัว Windows ที่ผมใช้เนี่ยเป็น Windows 64 บิตนะครับ ผมก็จะโหลดตัวนี้มา แล้วทีนี้ ก็เลือกที่อยู่ที่จะ เก็บโปรแกรมนะครับ ทีนี้จะเห็นว่าผมเนี่ยเคยโหลดไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็จะไปเปิดไฟล์เก่ามานะฮะที่เคยโหลดไว้ ไปเปิดไฟล์ติดตั้งไฟล์เก่ามานะฮะที่ดาวน์โหลดไว้แล้วก็ จะมา ไฟล์ชื่อ k-kb-ide นะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็จะดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมานะครับ รันแล้วก็ จะเริ่มทำการติดตั้งโปรแกรมนะฮะรอสักครู่หนึ่ง แล้วเนี่ยเขาก็จะให้เลือกว่าจะติดตั้งลงบนuser ทั้งหมดหรือว่าเฉพาะ user เราเท่านั้นนะฮะ อันนี้ผมมันเลือกได้อันเดียวเนาะก็เลือก only for me นะครับ ต่อนะฮะ เสร็จแล้วก็รอโปรแกรมติดตั้งครับ หน้าเว็บอันนี้ที่ให้ดาวน์โหลดก็ปิดไปนะฮะ ไม่ได้ใช้แล้ว จอทัชสกรีนรุ่นไหน จอที่เห็นน่าจะเป็นจอ IOX GD4 นะฮะ ที่มีขายอยู่ที่ร้านนะฮะ อันนี้ก็รอโปรแกรมติดตั้งสักครู่หนึ่งนะครับ ทีนี้ระหว่างนี้เนี่ยเราก็จะมาเตรียมเจ้าตัวฮาร์ดแวร์กันนะฮะตัวฮาร์ดแวร์ที่ผมใช้เนี่ยผมก็จะใช้ตัวบอร์ด ตัวที่ใช้นะครับก็คือจะเป็นตัวบอร์ด ตัวนี้นะฮะก็คือเจ้าตัว IOX ESP32 ตัวนี้นะครับเป็นบอร์ดพัฒนา ESP32 ที่ ร้านทำขึ้นนะครับ วิธีการเตรียมฮาร์ดแวร์ก็คือเสียบ สาย USB เข้าไปเฉยๆนะฮะ เราจะลองทดสอบ เขียนโปรแกรมไฟกระพริบกันก่อน เจ้าตัวบอร์ดตัวนี้นะครับเขาจะมีตัวหลอด LED ต่ออยู่ที่ขา IO5 นะครับ มันจะมี LED ต่ออยู่ที่ขา IO5 นะครับสามารถที่จะเขียนโปรแกรมสั่งงานให้มันติดดับได้นะฮะ ทีนี้ตอนนี้เนี่ย โปรแกรมก็ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเลือก ผมก็จะกด เลือกให้มันรันขึ้นมาเลยนะฮะ พอรันขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของการ แนะนำโปรแกรมนะครับว่าส่วนไหนของโปรแกรมนั้นมันมีอะไรบ้างนะครับเราก็ สามารถกด skip it ได้เลยนะฮะหรือ start tour ก็ได้นะฮะ อันนี้ผมลองกดแสดงคำแนะนำภาษาไทยนะฮะ เขาก็จะเริ่มอธิบายนะฮะว่าอันนี้คือเมนูไว้ทำอะไร และส่วนนี้คือส่วนอะไรส่วนนี้ก็คือส่วนของการ ทดลองเขียนโปรแกรมนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของ แสดงสถานะต่างๆนะครับตามที่เขาบอก แล้วก็ถัดไปเขาจะบอกว่าเป็นส่วนของการโหมดของ เขียนโปรแกรมนะครับกดถัดไป แล้วก็ ปิดคำแนะนำนะฮะ ทีนี้ เรามีหน้านี้แล้วอย่างแรกนะครับที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องเลือก เจ้าตัวบอร์ดกันฮะว่าเราเนี่ยจะเขียนโปรแกรมลงไปในบอร์ดไหนอย่างบอร์ดที่เราจะทดลองกันวันนี้นะครับก็คือจะเป็นบอร์ด IOX ESP32 ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปเปลี่ยนบอร์ดก่อนการเปลี่ยนบอร์ดเนี่ยสามารถทำได้โดยการไปกดตรงนี้ฮะ ตรงรูปเหมือนรูปขาย C นะฮะกดลงไป แล้วก็ไปเลื่อนหาบอร์ดที่เราต้องการที่จะเลือกนะฮะที่จะเลือกเขียนโปรแกรมมันก็จะมีหลายบอร์ดใช่ไหมมี Maker มี Mega มี Nano มี Nano R3 อะไรพวกนี้นะครับมี IPS Wi-Fi M5 Stack อะไรพวกนี้นะฮะ ทีนี้บอร์ดที่จะใช้ในการเขียนนะครับ ก็จะเป็นบอร์ด IOX ESP32 ตัวนี้ครับผมก็จะกด install แล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วก็รอ มันอัพ ดาวน์โหลดบอร์ดมาสักครู่หนึ่งนะฮะ เสร็จแล้วก็ไปกดเลือกบอร์ดนะฮะ พอกดแล้วเนี่ยมันก็จะมีเครื่องหมายถูกสีเขียวขึ้นแล้วตรงแถบของมันนะฮะก็จะเป็นสีเขียว เราก็กด change board ตัวนี้นะฮะ เสร็จแล้วเขาก็จะถามว่าถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนบอร์ดเนี่ยตัวโค้ดที่อยู่ใน ตัวที่เราเคยเขียนไว้เนี่ยมันจะหายหมดนะ เราก็ confirm ไปฮะ เพื่อยืนยันที่จะเปลี่ยนบอร์ดนะครับ IOX ESP32 จะมาอีกไม่เกินวันที่ 20 นะฮะ คาดว่านะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าจะมี delay เรื่องจากการขนส่งตัวโมดูล ESP32 Volume 32 อีกหรือเปล่านะฮะ คาดว่าน่าจะไม่เกินวันที่ 20 นะครับ พอได้หน้านี้แล้วนะครับ การเขียนโปรแกรมเนี่ยมันก็จะเหมือนกับตัวโปรแกรม Arduino IDE เลยฮะเขาก็จะมีส่วนของ Setup นะฮะ ซูมเข้าไปนะฮะ แล้วก็จะมีส่วนของ Loop การเขียนในโปรแกรม Arduino IDE ก็จะมี void setup void loop ใช่ไหมฮะ อันนี้ก็เหมือนกัน ใน Setup เนี่ยครับ ในบล็อก Setup ตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะเอาบล็อกที่ต้องการที่จะให้มันทำงานครั้งเดียวนะฮะ มาใส่ไว้ในบล็อกตัวนี้ได้นะครับ ส่วนในบล็อก loop นะฮะ เราก็จะเอาบล็อกที่เราต้องการที่จะให้มันทำงานซ้ำๆ ไปเรื่อยๆนะฮะ มาใส่ไว้ในส่วนนี้นะครับ ตัวอย่างนี้นะฮะ ผมต้องการที่จะทำไฟกระพริบใช่ไหมฮะ ไฟกระพริบเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยก็จะต้องกำหนดให้ขา GPIO ที่ต่ออยู่กับหลอด LED เนี่ยมันเป็น output ก่อนใช่ไหมครับ ทีนี้ขา GPIO ที่ต่ออยู่กับ LED เนี่ยที่บอร์ด IOX ESP32 มีเนี่ย ตอนนี้ก็คือมีอยู่ที่ขา IO5 ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นผมก็จะไปเอาบล็อกที่กำหนดให้ขา GPIO 5 เนี่ยมันเป็น output มานะฮะ โดยกดไปที่ตัวเมนู GPIO นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะเลือกตัวบล็อก set pin ข้างในตรงนี้ยังไม่ต้องสนใจนะฮะ add output ตัวนี้ครับมา วิธีการลากมาวิธีการเอาบล็อกใส่เข้ามาก็คือกดที่บล็อกค้างไว้นะฮะ เสร็จแล้วเราก็ลากออกมา แล้วก็เอามาปล่อยไว้ใน บล็อก setup ตัวนี้นะฮะ เสร็จแล้วเราต้องการที่จะ สมมุติมันเลือกอยู่อย่างนี้ใช่ไหมฮะ เราต้องการหยุดที่ เราไม่ต้องการเลือกตัวบล็อกตัวนี้แล้ว เลือกก็คือมันจะขึ้นเป็นขอบสีเหลืองๆแบบนี้ฮะ ไม่ต้องการเลือกแล้ว เราก็มากดตรงพื้นที่ว่างๆสีขาวๆฮะตรงไหนก็ได้ มันก็จะหยุดเลือกนะครับ เสร็จแล้วเราต้องการที่จะเปลี่ยนหมายเลขขาใหม่ เพราะว่าขาของที่ต่อกับ LED ของเราเนี่ยมันเป็นขา 5 ใช่ไหมฮะ ก็มากดตรง 25 ตรงนี้ฮะ แล้วเปลี่ยนเป็นเลข 5 ได้เลย ทีนี้โหมดขา 5 เนี่ยต้องการให้เป็นโหมดอะไรฮะ มันก็จะมีให้เลือกเป็น output มี input แล้วก็มี input pull up นะฮะ อันนี้ผมเลือกเป็น output นะฮะ เพราะว่า LED เป็นอุปกรณ์ ที่ต้องเลือกเป็น output ใช่ไหมฮะ ทีนี้ต่อมาต้องการให้ไฟกระพริบ ไฟกระพริบเนี่ยมันจะมี ไฟกระพริบเนี่ยมันจะมีสถานะอยู่ 2 สถานะก็คือมันจะมีสถานะช่วงที่ไฟติด แล้วก็มีสถานะช่วงของไฟดับ การทำให้ไฟติดเนี่ยก็จะใช้บล็อก จะใช้บล็อกที่สั่งให้ขาดิจิตอลเนี่ยมันเป็น1นะฮะ แล้วก็ถ้าต้องการให้ไฟดับเนี่ยเราก็จะใช้บล็อกที่สั่งให้ขาดิจิตอลเนี่ยมันเป็น0ทีนี้ระหว่าง 0 1เนี่ยครับถ้าเกิดว่าเราเอาบล็อกไปวางไว้เลยเฉยๆเนี่ย ตัวอย่างนะฮะ อันนี้ ก็จะใช้บล็อก digital write นะครับ ลากมาแล้วมาวาง ขานะครับเป็นขา 5 นะฮะ value เป็น 1 ก็คือให้ไฟติดนะครับ เสร็จแล้วถ้าเราต้องการที่จะ ทำซ้ำก็คือเหมือน copy วางฮะ สามารถทำได้โดยการ กดเลือกที่บล็อกนะครับ แล้วคลิกขวาแล้วก็เลือก duplicate ครับ เสร็จแล้วมันก็จะมีบล็อกหน้าตาเหมือนกันเดะเลยโผล่ออกมา แล้วเราก็ลากไปใส่เสร็จแล้วเราก็แก้เฉพาะส่วนที่เราต้องการแก้นะฮะ ทีนี้เราก็จะได้บล็อกที่สั่งให้ไฟติด แล้วก็มีบล็อกที่สั่งให้ไฟดับนะครับ2บล็อก ทีนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาบล็อกสั่งให้ไฟติดกับไฟดับเนี่ยมาต่อกันแบบนี้เลยเนี่ย มันก็จะมีปัญหาตรงที่ไฟ มันจะติดแล้วมันก็จะดับ แล้วมันก็จะติดแล้วก็ดับด้วยความเร็วสูงจนเรามองไม่ทันนะฮะ เราจึงต้องใส่คำสั่ง delay เข้าไปช่วยฮะ พอเราใส่คำสั่ง delay เข้าไปปุ๊บ แบบนี้นะฮะ ผลก็คือมันจะมีช่วงที่ไฟติดอยู่ 500 millisec นะครับ เสร็จแล้วเราก็ duplicate มาอีกทีนะฮะ แล้วก็มาลากต่อไว้ตรงนี้นะครับ ผลก็คือมันก็จะมีช่วงไฟดับนะฮะ อันนี้คือบล็อกคำสั่งไฟดับนะครับ แล้วก็ delay 500 millisec ก็คือให้ไฟดับ 0.5 วินะครับ เพราะว่า 1 วิก็คือ 1,000 millisec ใช่ไหมฮะ 500 millisec ก็คือ 0.5 วินะครับ ทีนี้เราก็จะได้โค้ดโปรแกรมที่ทำให้ไฟกระพริบแล้ว ถ้าเกิดว่าใครเคยเขียนโปรแกรม Arduino IDE มาก่อนเนี่ย ก็จะรู้ว่า โค้ดโปรแกรมเนี่ยมันคล้ายๆกันเลย เพียงแต่ว่าเปลี่ยนเป็นการลากบล็อกแทนนะฮะ เสร็จแล้วสิ่งที่เราต้องทำต่อมาก็คือเราก็จะต้องเลือก พอร์ตของมันฮะ พอร์ตที่เราต่ออยู่กับบอร์ดนะฮะ โดยการกดไปที่ตัวฟันเฟืองตัวนี้นะฮะ กด Setup Board เสร็จแล้วเราก็เลือกพอร์ตที่ต่ออยู่กับบอร์ดนะฮะ อันนี้มีพอร์ตเดียว เพราะว่าผมต่อบอร์ดเดียวนะฮะ ก็เลยเลือก COM 30นะครับ เสร็จแล้วความเร็วในการอัปโหลดนะครับ เจ้าตัวบอร์ด IOXESP32 ตัวนี้มันสามารถเลือกสูงสุดได้ เพราะฉะนั้นผมก็จะเลือกสูงสุดนะครับ เสร็จแล้วก็กด close ฮะ จากนั้นนะฮะเราก็อัปโหลดโปรแกรมได้เลยฮะ โดยการกดรูปลูกศรตรงนี้นะครับ กด compile and run ตัวนี้นะฮะ กดปุ๊บ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่ม ทดสอบบอร์ดนะฮะว่าบอร์ดเนี่ยมันสามารถที่จะเชื่อมต่อเพื่อจะเริ่มอัปโหลดโปรแกรมได้ไหมนะฮะ เราก็รอสักครู่หนึ่งนะฮะ อันนี้มันก็ test บอร์ดเจอแล้วนะฮะ เป็น MAC address A4 อะไรพวกนี้นะฮะ เสร็จแล้วเขาก็จะเริ่ม compile โค้ดโปรแกรมนะฮะ แล้วขั้นตอนต่อไปขั้นตอนสุดท้ายก็คือขั้นตอนที่3นะฮะก็จะเริ่มอัปโหลดโปรแกรมแล้วก็โปรแกรมก็จะเริ่มทำงานทันทีหลังจากที่อัปโหลดนะครับ ลิงก์อัปโหลดเสร็จแล้ว เราก็มาดูที่ตัวฮาร์ดแวร์เราก็จะเห็นว่า LED สีเขียวตัวนี้ครับมันเริ่มกระพริบแล้ว ก็แสดงว่าเราสามารถที่จะเขียนโปรแกรมสั่งงานเจ้าตัวบอร์ด IOXESP32 ได้โดยใช้ตัวโปรแกรม KBIDE เขียนโปรแกรมแบบภาษาบล็อกนะครับ